ฮวงจุ้ยเหวินช่างสวัสดีครับ เช้านี้ที่กรุงเทพ ฝนตก ไปปลอยนะครับตกมาตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้จะมาพูดเรื่องวาสนา วาสนามีจริงไหม นะครับเดี๋ยวคุณคิดแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับคิดตามนะครับ คุณคิดว่ามีคนที่เกิดวันเดียวกับคุณไหมวันเดือน ปีเวลาเดียวกับคุณไหม ผมว่ามี คนที่เกิดวันเดือน ปีเดียวกับผมเวลาเดียวกับผมก็มีใช่ไหม มีหลายคนด้วยแหละใช่ไหม บางคนก็เกิดเมืองไทยบางคนก็เกิดที่ญี่ปุ่นบางคนก็เกิดที่อเมริกาใช่ไหม มันเกิดทั่วโลกอ่ะ บางคนก็เกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินบางคนก็เกิดเป็นลูก เจ้าสัวใช่ไหมบางคนก็เกิดเป็นลูกขอทานลูกชาวไร่ชาวนาใช่ไหม มันแล้วทุกคนต้องดวงชะตาเหมือนกันไหม ใช่ไหมบางคนก็ถ้าเกิดเป็นลูกชาวนาคุณว่าเขาลำบากไหมลำบาก ถ้าเกิดเป็นลูกคนรวยอ่ะสบายไหม ก็สบาย ใช่ไหมคนเกิดเวลาเดียวกับเรามีเยอะแยะ ใช่ไหมถ้าคุณอยากสบายคุณไปเกิดเป็นลูกเจ้าสัวได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม มันอยู่ที่สถานที่เกิดใช่ไหมสถานที่เกิดเรากำหนดไม่ได้ ไอ้ตัวเนี่ยที่เขาเรียกว่าวาสนา ใช่ไหมเกิดมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็วาสนาดีไงวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเดียวกับเราเลยทำไมเราไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหม พระเจ้าแผ่นดินก็มีได้คนเดียวใช่ไหม ลูกเจ้าสัว ใช่ไหมคนที่เกิดเวลาเดียวกับเราเดือนเดียวกับเราทำไมเขาได้ไปเป็นลูกเจ้าสัวทำไมเราไม่ได้ไปเกิดอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าวาสนา วาสนามีจริงครับ เข้าใจใช่ไหมครับ คราวนี้ผมจะพูดเรื่องที่มาของ ฮวงจุ้ยเหวินช่างนะครับ ไอ้วิชาเนี้ย ผมค้นพบเมื่อไม่ กี่ปีที่ผ่านมานะครับ มันเป็นไม่ใช่วิชาใหม่หรอกมันเป็นวิชาที่คนเรา หลงลืมกัน ไม่ค่อยพูดถึงกัน หรือบางคนก็ทำอยู่ใช้อยู่ นะครับ ไอ้ฮวงจุ้ยเนี่ยมันกว้างมาก เดิมทีเนี่ยทางเมืองจีนเนี่ยใช่ไหมมันเป็นวิชาที่กษัตริย์เขาใช้ในการปกครองบ้านเมืองอ่ะ มันก็จะมีชินแสคนที่เราเรียกว่าชินแสก็คืออาจารย์แหละที่คนถนัดเรื่องนั้นเก่งเรื่องนั้นเก่งเรื่องนี้ บางคนเก่งเรื่องการ ปกครองใช่ไหมบางคนเก่งเรื่องดินฟ้าอากาศเก่งเรื่องการพยากรณ์อะไรพวกนี้บางคนเก่งเรื่องการทำมาหากินอะไรเงี้ยคนเหล่านี้ก็จะไปเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์ใช่ไหมใครเก่งเรื่องอะไรฮ่องเต้ก็จะส่งคนคนนั้นอ่ะไปศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนั้น แล้วก็ให้มาสอนฮ่องเต้ฮ่องเต้ทุกคนขุนนางผู้ใหญ่ทุกคนเชื้อพระวงศ์ทุกคนต้องเรียนวิชาฮวงจุ้ย ว่าโดยรวมๆกว้างแล้วอ่ะฮวงจุ้ยมันก็เป็น ทุกวิชาทุกวิชาแหละที่ใช้ในการปกครองบ้านเมืองใช่ไหมกษัตริย์จะปกครองบ้านเมืองคุณก็ต้องดูแลทหารได้ดูแลราษฎรได้มันต้องมีเงินไหม มันก็ต้องมีไงถ้าเงินคุณต้องค้าขายใช่ไหมกษัตริย์ก็ต้องรู้หลักการค้าขายใช่ไหมหลักการหาเงินหลักการสร้างเครื่องผลิตเงินไม่งั้นคุณจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ มาปกครองบ้านเมืองใช่ไหมเหมือนรัฐบาลเราก็เก็บภาษีอย่างเงี้ย ใช่ไหมเมื่อก่อนมันมีสงครามมันก็ต้องมีทหารอย่างเงี้ยหลักการปกครองทหารทำยังไงล่ะใช่ไหม มันก็ต้องดูคนเป็นสื่อสารเป็นเจรจาเป็นใช่ไหมมันกว้างมากฮวงจุ้ยอ่ะ แต่ทุกวันเนี้ยบนอินเทอร์เน็ตบน YouTube อ่ะ อาจารย์ฮวงจุ้ยทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดแต่ฮวงจุ้ยเคหสถานฮวงจุ้ยบ้านเรือน ซึ่งในความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยไอ้ฮวงจุ้ยเคหสถานฮวงจุ้ยบ้านเรือนอ่ะมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราต้องทำอ่ะถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะไปทำได้ไง คุณจะแก้บ้านได้ไงจะเอาตังค์ที่ไหนมาแก้ใช่ไหม ผมเลยเน้นไปที่ฮวงจุ้ยในใจฮวงจุ้ยบนร่างกายนะขนาดคลิปที่หลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยพูดแต่เรื่องฮวงจุ้ยในใจเลยยังไม่ได้พูดฮวงจุ้ยบนร่างกายนะครับฮวงจุ้ยบ้านก็ไม่ค่อยได้พูดเลยนะครับ มันกว้างมากนะครับ ใช่ไหมทำไมผมถึงเน้นเรื่องฮวงจุ้ยในใจ เพราะว่ามันสามารถทำได้เลยไงคุณแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วลงมือทำความสำเร็จมันก็เกิดใช่ไหม ไอ้ฮวงจุ้ยบนร่างกายเป็นเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับ เพราะมันเป็นภาพลักษณ์ที่คุณสื่อออกไปอ่ะคนข้างนอกเห็นเนี่ยผู้พบเห็นเจอ ถ้าคนบุคลิกภาพคุณดีนะไม่ใช่หมายถึงแต่งตัวดีนะบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ผมผิวพรรณหน้าตาสะอาดสะอ้านไม่รกกลิ่นตัวหอมๆไม่เหม็นอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เซอร์ไม่มอซอ ภาพลักษณ์ที่คนเขามองมาก็ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยบนร่างกายมันกว้างมากวันหลังผมจะพูดนะครับ มันเยอะแยะครับ อันนี้มันก็เลยเป็นที่มาของฮวงจุ้ยเหวินช่างคำว่าเหวินช่างมันมีประวัติอาจารย์ผมเคยเล่าให้ฟังว่า เหวินช่างความจริงก็เป็นคนนี่แหละมีคนจริงๆในประวัติศาสตร์ในตำราวิชาฮวงจุ้ยนะเหวินช่างก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาที่มีความขยันซื่อสัตย์อดทนและใฝ่ดีนะครับ ชอบเรียนรู้อยู่ใหม่ๆอ่านหนังสือเยอะอะไรเงี้ย เขาก็ตั้งใจเรียนนะจนสุดท้ายสอบบรรจุจองหวนได้ด้วยพื้นฐานเป็นคนที่เป็นคนดีอ่ะ เป็นคนดีมีคุณธรรม ขยันซื่อสัตย์อดทนจึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงานเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายก็เลยประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อายุยังน้อยเจริญรุ่งเรืองนะครับ เจ้านายใช้ไปทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จหมดเพราะผู้คนรอบข้างให้ความช่วยเหลือประชาชนราษฎรก็ให้ความช่วยเหลือนะครับกลายเป็นที่เคารพนับถือกราบไหว้ พอท่านตายไป ก็กลายเป็นเทพเหวินช่าง ในฮวงจุ้ยก็คือดาวสีนะครับ ก็มีการกราบไหว้กันก็มีวิธีการกราบไหว้ เทพเจ้าเหวินช่างอะไรอย่างเงี้ยเทพเจ้าเหวินช่างก็เลยกลายมาเป็นเทพเจ้าแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและในหน้าที่การงาน นะครับ ผมก็เลยมานั่งมองย้อนตัวเองกลับไปเอ๊ะที่เราประสบความสำเร็จ ขึ้นมาได้เพราะอะไร ก็เพราะการที่เราเป็นคนดีมีคุณธรรมขยันซื่อสัตย์และอดทนใช่ไหมเป็นคนใฝ่ดีเรียนรู้อยู่เสมอ เนี่ยก็เลยกลายเป็นหลักพื้นฐานของฮวงจุ้ยเหวินช่างเลยว่าคุณต้องมี สี่ข้อเนี่ย นะเป็นคนดีมีคุณธรรมขยันซื่อสัตย์และอดทน มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้ง่ายนะ ถ้ายังไม่พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยบ้านนี่ก็คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จง่ายขึ้นเร็วขึ้นมั่งคั่งขึ้นนะครับ แต่บ้านคุณจะแก้คุณก็ต้องมีเงินนะบ้านนี่เป็นเรื่องสุดท้ายนะ ที่เราจะพูดถึงกันและจะทำกันนะ ทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับ ปักหมุดเป้าหมาย ลุยและลงมือทำ พบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ